สืบเนื่องมาจากนะครับ สั่งซื้อท่อตัวยกมานะฮะ แล้วก็มันเป็นสายยาง รดน้ำต้นไม้นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ท่อตัวยกเขาขนาดไม่ เหมือนสายยางทั่วไปครับ ปกติสายยางทั่วไปเนี่ยมันจะสี่หุนนะ สี่หุนหรือว่าหนึ่งส่วนสอง นะครับ อ่า คราวนี้เนี่ย ท่อตัวยกเขามีขนาดใหญ่กว่าปกติครับ เขาเป็น อ่า ห้าส่วนแปดนะครับ ก็คือห้าหุน <laughs> เราก็เลยต้องไม่สามารถที่จะใช้กับข้อต่อสวมเร็วเดิมที่มีไว้ได้นะครับ อันนี้ก็เลยสั่งข้อต่อสวมเร็วมา ซึ่งข้อต่อสวมเร็วนะครับ มันก็มี หลายแบบหลายราคานะครับ อันนี้ราคาย่อมเยาหน่อยนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าบาท มีของ Gardena สองร้อย กว่าบาทด้วยก็มีนะครับ อ่า อันนี้ ในโคสในตอนที่ซื้อเนี่ยมันไม่ได้บอกนะว่า มีวาล์วหรือเปล่า แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยไม่มีวาล์วชัวร์ นะครับ อืม ไม่มีวาล์วชัวร์ แล้วจะ work ไหม <laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูกันอีกทีนะ อันนี้อันเก่านะครับของผมเป็นแบบ อันนี้ซื้อมาจาก Home Pro แบบสี่หุนนะ อันเนี้ยมีวาล์ว ส่องมันก็จะไม่ทะลุ นะ ส่องมันก็ไม่ทะลุ นะครับ มันมีวาล์วอยู่ อันนี้เนี่ย โล่งเลย แสดงว่าผมคิดว่าไม่น่าจะมีวาล์วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีวาล์วนะ อ่า ก็ ก็จริงๆหาค่อนข้างยากนะสำหรับข้อต่อสวมเร็วแบบห้าหุน เดี๋ยวลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ตัวยก ครับ อันนี้ก็ จริงๆแล้วจับแล้วก็วัสดุ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ โอเคครับ โอเค ข้อต่อตัวยกนะครับ พอซื้อมาเนี่ย ตอนแรกผมก็กะว่าจะใช้กับอันเก่านะ ซึ่งสายยางปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณส่วนมากนะครับ มันจะอยู่ที่สี่หุน แต่ว่าอันเนี้ยพอผมลองเสียบปุ๊บ ทำไมมันดูใหญ่กว่า พอว่าไปดูสเปค อ้าว มันห้าหุนนี่เองนะครับ ก็เลยต้องซื้อ ตัวสวมเร็วแบบห้าหุนมานะครับ โอเค พอเป็นห้าหุนปุ๊บ เรียบร้อย ใส่สบายๆนะครับ เดี๋ยวลุ้นต่อไปว่ามันจะเข้ากับ หัวของหัวเดิมของมันได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็งานเข้ายาวไป อาจจะคิดผิดที่ซื้อ แบบไม่ได้ มีตัว ที่เก็บของตัวยกมาเองนะครับ ใส่เข้าไป โอเค ข้อต่อนี้มันน่าจะทำมาสำหรับ สี่หุนด้วยนะ มันเลยใส่เราขันไม่ไปละนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบดูนะ เอานี้ก่อนเลยเสียบครับ เสียบได้เสียบได้เว้ย โอเค ตัวนี้ไม่มีวาล์วนะ เดี๋ยวไอเดียผมก็คือว่าเนี่ยครับแล้วก็เก็บเข้าไปในอันนี้เหมือนเดิมนะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราก็ม้วนเก็บเข้าไป ผมว่ามัน ต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยมีการรั่วซึม ตอนนี้ก็มีการรั่วซึมออกมานะครับตอนนี้ก็มีการรั่วซึมออกมา ไม่โอเค เท่าไหร่